ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอัดเป็นครั้งที่สองเมื่อกี้ลืมพิมพ์ไอ้คู่ที่จับไป <laughs> โอเคครับนิเคอิยังเลยังไม่เดินนะครับยังเดินไม่ดีนะครับอันไหนที่เดินเล่นก่อนอันไหนที่เจาะก็แสดงว่าเริ่มเดินนะครับท่านอยากอยากรู้ว่าผมเจาะอะไรท่านก็ไปดูตามคลิปแล้วกันครับเมื่อคืนดาวโจนส์เจ็ดสี่ไอ้เจ็ดเก้าสามสี่ตรงๆนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีคนคอมเมนต์เลยมีคอมเมนต์อยู่ สี่ห้า คนคนดู สองพัน คนเงียบกริบเลย ผมบอกแล้วนะครับบางครั้งที่ผมผมพูดไปอ่ะ ออกตรงๆนะครับแต่ท่านก็ไม่ฟังไม่เห็นมีหรือใครได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็บอกแล้วบันนิสัยพวกคนเข้ามาแคปนะครับเข้ามาแคปอย่างเดียวและอีกอย่างถามเอ้ยทำไม เอาง่ายๆเลขมีอยู่สิบถ้าบวกอะนะมีอยู่ร้อยคู่ถ้าลบมีอยู่สิบมีอยู่ห้าสิบคู่พอมาสลับกันบนล่างพูดอยู่เจ็ดสี่ไอ้เจ็ด เจ็ดเก้าสามสี่ตรงๆนะครับ หนึ่งในห้าสิบผมบอกถูกทำไมไม่มีคนเล่นหรือคนเล่นน้อยก็ไม่ทราบได้นะครับโอเคนะครับนิเคอิเช้าเรามาฟังกันนิเคอิเช้านิเคอิเช้าสี่หกไหลมาสามรอบนะครับตั้งแต่วันศุกร์นะเมื่อวานนี้เช้าบ่ายอ่ะผมขออย่างนึงครับ ถ้ามาฟังคลิปผมอ่ะผมจะบอกคลิปที่ผมพูดยาวๆมีอยู่ สามสี่ คลิปเช่นดาวโจนส์นิเคอิ ลาวพัฒนาหวยรัฐบาลเพราะว่าคนเล่นเยอะครับผมเลยไปอธิบายให้ฟังกว้างๆนะครับนะครับอธิบายฟังกว้างๆชอบฟังไม่ชอบผ่านครับไม่เป็นไรครับเนาะที่เลขเดินอยู่เมื่อวานนี้คือสามแปดแปดสามเช้าบ่ายนะครับหกสี่เดินมาสามรอบตั้งแต่วันศุกร์นะครับ เช้านี้เปิดอะไรเปิดหนึ่งห้าเจ็ด มันมีสัญญาณเตือนมาแล้วแซงหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสี่สัญญาณเตือนไปแล้วเมื่อวานปิดตัวเปิดเมื่อวานเปิดหกสี่ปิดสี่หกใช่ไหมเมื่อวานปิดเออเมื่อเช้าเปิดเอ้เมื่อวานเปิดสี่หกปิดหกสี่นะครับแสดงว่าตัวเปิดอาจจะมีความผันผวนหรือแปรผันโดยตรงกับหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่เช้านี้ถ้ามาห้าเจ็ดเจ็ดสี่ปิดเช้าก็ไม่แปลกแต่ที่เดินดีสังเกตอย่างนึงคือเลขสิบแต้มครับสิบแต้มคืออะไรหนึ่งเก้าสองเจ็ดสามแปดสี่หกห้าห้าครับสี่หกมันเดินตั้งแต่วันศุกร์นะครับสี่หกเดินตั้งแต่วันศุกร์ นะครับเช้านี้ผมมองสองตัวแปรคืออาจจะมาท้ายสี่ท้ายหนึ่งหรือท้ายหกท้ายสามสำหรับตัวผมเองนะท้ายหกท้ายสามนะครับ แปดสามหกสี่ติดไปก่อนเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงติดไปก่อนครับเช้านี้ชอบสี่มากกว่า คู่หกสามนะครับแต่ก็ยังจับอยู่นะครับไม่ใช่ไม่จับนะหนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ ห้าสี่ หกสี่เจ็ดสี่จะมาตัวเปิดนะครับหกสี่ ถ้าใครคิดว่าเยอะตามท่านอื่นนะครับร้อย ใส่หกครับผมคิดว่าหกน่าจะอยู่บนนะครับผมชอบอยู่สองคู่นะครับผมชอบอยู่สองคู่คือ สามสี่ อาจจะตามดาวครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกสี่ แปดหนึ่ง ผมชอบอยู่สองคู่ ไอ้เมื่อกี้อัดไปยาวๆมาก ลืมพิมพ์ไม่สอง สองหางนี้ <laughs> ลืมพิมพ์ไม่สอง นะครับ ฟังดูครับ ฟังพิจารณาดูก่อนที่จะตามนะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขออกอะไร แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกอะไรนะครับ เชื่อผมครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกอะไรหรอก เชื่อผม <laughs> ถ้าใครรู้รวยไปแล้วครับ นะครับ เช้านี้ผมว่าประมาณนี้ครับ และสัญญาณของมันอีกอย่างนึงคือ สี่หก มาสามรอบ ถ้า สี่หก มาเช้านี้ไม่แปลกนะครับ สี่หก มาเช้านี้ไม่แปลกนะครับ แล้วก็ตัวเปิด แล้วเราสังเกตกันดูอีก อีกรอบนึงเราจะรู้ว่าอะไรเลย เพราะเมื่อวานนี้มา แปดสามหกสี่ ใช่ไหม เอาง่ายๆคือ ตอนนี้เดินอยู่อะคือ สามสี่แปด สามสี่หกแปด คือ สามสี่หกแปด นี่คือเดินอยู่สี่ตัวนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าในรอบที่สามว่าอะไรยังอยู่ อะไรยังเดินต่อนะครับ เนาะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กรุณาฟังให้จบจบนะครับ <laughs> ขอบพระคุณครับ รวยๆครับ